สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวบ้านตัวเองนะฮะให้ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับนะ นี่ก็ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะ เดี๋ยวไปชมกันครับนะ ทางเข้านะฮะ นี่ก็โรงจอดรถนะฮะ นี่โรงจอดรถนะครับ ฝั่งนี้ก็ด้านว่างนะวางเสาฮะเสาท่อนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็นบ้านนะฮะพร้อมที่ดินนะครับ6 ไร่นะฮะ6 ไร่ 2 งานนะฮะ ไปดูกันครับผม ว่างไม่มีอะไรนะมารีวิวบ้านตัวเอง ชีว ถึงแล้วนะฮะ นี่ก็มารีวิวบ้านตัวเองนะครับผม ทำเสร็จแล้วนะ น้องๆเขาก็เก็บงานนะครับ ประตูด้านครัวนะครับห้องครัวนะประตูห้องครัวนะตัวนี้ นะฮะนี่ฮะ รอบบ้านนะครับ อากาศร้อนนะวันนี้อากาศร้อนนะครับ อ้าวหวัดดีโมโม่ โมโม่หวัดดีพ่อบ้าน ชานม ชานมตั้งท้องแล้วนะนี่ ชานมตั้งท้องแล้วใช่ไหมลูก ดูบ้านกันครับผม อากาศร้อนนะ ก็น้องๆเขาจะมาเก็บสีนะฮะ บ้านก็จะเสร็จแล้วนะครับจะเริ่ม จะย้ายมาอยู่นี่ประมาณวันที่ 1นี่แหละฮะ นะ กำลังเตรียมกันนะ นี่ก็พนักงานที่ร้านนะฮะน้องๆคนสวยนะเสมียนสาวสวยนะว่างนะวันนี้ใช้มาทาสีไหนนะมาดูดิ นี่ กำลังเก็บนะฮะ เก็บขอบ นะโอ้ มีว่าอันมักโซมกินคุณนะ เอาสีนะฮะ มาดูด้านในนะครับผม โซนห้องรับแขกนะฮะ วิวนะฮะ ตอนนี้ก็จะขึ้นไปบน ข้างบนนะฮะ ครับเราก็จะมาดูบรรยากาศภายในนะครับ นี่น้องก็ทาสีนะ มารีวิวบ้านตัวเองนะครับ ว่างนะน้องเขากำลังเก็บงานนะครับผมวันที่1ก็ น่าจะย้ายเข้ามาอยู่เนาะ พาไปดูข้างในกันนะครับผมนี่ตอนนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะ ที่ทำที่ตั้งไว้นะครับก็จะเป็นจอทีวีนะฮะ ห้องดูหนังอะไร นะ กระจกนี้เป็นกระจกแบบวันเวนะฮะถ้าเรามองจากข้างในเราจะเห็นข้างนอกนะ แต่ถ้าข้างนอกนะจะมองไม่เห็นเรานะครับมันจะมืดมากนะฮะ นี่หน้าต่างก็เปิดได้นะครับผม นี่เปิดได้นะฮะ เปิดได้ทุกบานนะครับผมรอบเลยนะ ตรงนี้นะฮะ นี่ก็ไว้ส่องนะเวลามีคนมานะ เป็นห้องกระจกนะครับผม เดินต่อมาก็จะเป็นโซนห้องนอนนะฮะ อย่างที่ได้เกริ่นไว้นะฮะห้องนอน นะครับนี่น้องเขาทำความสะอาดอยู่นะฮะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนเด็กๆนะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน นะครับ ติดแอร์เตรียมไว้เรียบร้อยนะฮะ เหลือม่านนะเรายังไม่ใส่ม่านนะแต่ว่าสั่งม่านมาแล้ว นะครับ นี่ห้องนอนเด็กๆนะฮะ อันนี้ห้องนอนส่วนตัวนะฮะรีวิวไปเลยนี่ประตูลายมังกรนะครับ ให้ดูประตูกัน นี่นะฮะประตูห้องนอนแล้วก็เข้ามาที่ห้องนอน เปิดไฟสว่างก่อนนะฮะ โทนสีชมพูนะฮะโทนสีชมพูนะครับ ดูห้องน้ำมันห้องน้ำนะฮะ ว้าว อันนี้ห้องน้ำส่วนตัวผมนะฮะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะ ฝักบัวนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เดินไฟนะ แล้วก็เป็นกระจกนะฮะ นี่ เป็นแนวทางได้นะครับใครที่ชอบสไตล์นี้นะฮะ ก็มีชักโครกเด็กชักโครกผู้ใหญ่นะครับ นี่ก็วางโทรศัพท์ได้นะนี่วางโทรศัพท์ได้นะครับข้างบนนี้ก็วางของได้เหมือนกันนะฮะ วางสบู่แชมพูได้เลยนะครับเราออกจากห้องน้ำตัวนี้ไป เราไปที่ห้องน้ำรับแขกกันนะฮะ ข้างบนนี้น่าจะไปสุดท้ายนะ นี่มาถึงตรงนี้ จะเป็นห้องน้ำรับแขกนะ อันดับแรกเราเริ่มทำความสะอาดเดี๋ยว ฮึบ นี่ประตูเข้าจะประมาณนี้นะฮะ นี่ประตูห้องน้ำรับแขกนะ เดินเข้าไปปุ๊บเปิดฟ้าบ นี่นะฮะโอ้แสงมันสะท้อนนะ อ่างอาบน้ำนะ เหมือนกันนะสไตล์นี้เลย ชักโครกเด็ก ชักโครกผู้ใหญ่นะฮะ อ่างล้างหน้านะฮะพร้อมกระจกนะครับผม ส่วนตัวเนี้ย เวลาเราปิดนะปุ๊บ นี่ก็จะเป็นกระจกเงานะ เวลาแต่งตัวนะครับ ดูตัวเองได้เลยนะเป็นกระจกเงานะฮะ ชานมตามมาทำไมล่ะลูกนี่ก็เป็นห้องครัวนะครับ นี่จะรีวิวห้องครัวอันนี้ตู้เย็นนะผม ซื้อมาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตู้เย็นของซัมซุง ทีนี้เป็นประตูนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ล็อกหลายชั้นฮะ บนล่างนะครับ โอ้ โล่งเลยแถวนี้นะฮะ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะ ด้านข้างนะครับนี่เห็นไหมกระจกวันเวย์นะฮะ กระจกสะท้อนนี่ด้านหลังนะนี่ผมก็มีกล้วยด่างเหมือนกันนี่ มีระบบน้ำเหมือนกันนะฮะแทงน้ำ 2,000 ลิตร2ใบนะฮะ น้ำประปานะฮะ นี่เป็นห้องครัวนะฮะ โซนนี้ก็จะเป็น เตาแก๊สนะฮะเตาแก๊สนะฮะบางท่านที่ยังไม่เคยเห็นผมไลฟ์สดนะผมก็ ถ่ายให้ดูนะฮะ นี่ก็เป็นแนวทาง นะครับผม นี่ก็เป็นข้างนอกนะฮะด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับผม จะทำไว้ซักผ้านะตากผ้านะครับโซนนี้ นะแดดจ้ามาก นี่ตรงนั้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับ นี่ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างด้านหลังนะ ทำทาสีน้ำเงินเข้มนะฮะ มันดูดุนะ ชมอีกนี่ถังน้ำนะสำรองไว้นะครับผม เดินดูไหมดูดาดฟ้าไหม ร้อน ดูไหมดูดาดฟ้าไหมครับเดี๋ยวพาไปดูดาดฟ้ากันขึ้นบันไดไปก่อน นะฮะ เปิดประตู วุบว้าว นี่ข้างบนนะฮะ ชั้นลอยนะครับ นี่ก็มีติดฝ้านะครับ หลอดไฟ ตรงนี้ก็มีเคาน์เตอร์นะฮะอันนี้ก็เป็นวางเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์บาร์นะฮะ ตรงนี้ก็เปิดได้นะครับนะ อ๋อมีพัดลมพัดลมก่อน บรรยากาศนะครับผมนะ โน่นตรงสุดทางเลยนะครับตรงนู้นก็ใช่นะฮะ ตอนนั้นเป็นบ่อปลานะครับผม แต่ผมคงไม่เดินไปอ่ะผมร้อนนะฮะ ให้ดูนะต้นกล้วยต้นอะไรรอบสระเลยนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศรอบด้านนะฮะ ท้องทุ่งนานะครับผม บรรยากาศ บ้านๆนะฮะ วิวแบบนี้หายากนะ นี่ฮะ หลังคาผมใช้สีเขียวล็อกเก็ตนะเป็นเมทัลชีทนะครับ ผมชอบสีเขียวธรรมชาติมาก นะ พื้นที่นะครับ6 ไร่ 2 งานนะฮะ นี่ก็ข้างบนนี้น่าจะทำ เวลา เมียไล่ออกจากบ้านนะครับ <laughs> ขึ้นมานอนข้างบนนะแอบ นี่หลังคาข้างบนนะ นู่นยาวไปตรงนู้นเลยนะฮะ นั่งเราก็มองเห็นข้างล่างได้นะครับผม ในพื้นที่กว้างขวางครับ ผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาชมได้เลยนะครับผม โอ้ยผมร้อนมาก นะฮะ อากาศร้อนนะ ไม่มีอะไรครับวันนี้มารีวิวบ้านตัวเองนะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับเป็น แนวทางให้พี่ๆหลายท่านนะ เผื่ออยากออกทำแนวนี้นะครับสไตล์นี้นะ เป็นสไตล์บ้านสวนนะ อยู่แบบ มีกำแพง อะไรนะล้อมรอบขอบชิดนะเห็นไหมผมทำกำแพงล้อมรอบขอบชิดนะครับเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราเลยนะ ยามเย็นทำอะไรก็ได้เลยนะครับแก้ผ้าเดินก็ไม่มีใครว่า <laughs> โอเคครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม